แต่สำหรับผม คนเดียวผมไม่ได้เป็นกรรมการ ผมนึกว่าโจ ณัฐวุฒิชนะ
คู่เนี่ยคนข้องใจเยอะจะ rematch เมื่อไหร่ได้คิดหรือยัง
ผมอยากรีแมตช์เร็วๆที่อเมริกา
ศึกมวย ONE 167 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีวันที่ 8 มิถุนายน 2567 โดยคู่เอกของรายการคือตะวันฉาย พีเคแสนชัย มวยไทยยิมแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกลับมาป้องกันเข็มขัดครั้งที่ 3 เผชิญหน้ากับผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking โจ ณัฐวุฒิคู่ปรับเก่าที่เคยปะทะเดือดกันมาแล้วในกติกาคิกบ็อกซิ่งเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อน โดยยกแรกทั้งคู่ยังดูเชิงไม่ผลีผลามกันมากนัก อาศัยชิงจังหวะออกแข้งและปล่อยหมัดเข้าใส่กันตามโอกาส ยก 2 ตะวันฉายหาจังหวะสาดแข้งซ้าย พร้อมหมัดซ้ายเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง ขณะที่โจ ณัฐวุฒิป้องกันด้วยการโยกหลบ และปล่อยแข้งขวาคืนบ้างเหมือนกัน ก่อนที่ช่วงท้ายโจจะออกหมัดเข้าหน้าตะวันฉายอย่างจัง เข้าสู่ยก 3 โจ ณัฐวุฒิดูได้ใจออกหมัดชุดและแข้งขวาเข้าพับในตะวันฉายได้หลายดอก จนทำให้ตาซ้ายของตะวันฉายบวมจนเกือบปิด อย่างไรก็ตามตะวันฉายก็พยายามเร่งมาเอาคืนช่วงท้ายยกอยู่เหมือนกัน ต่อที่ยกที่ 4 ตะวันฉายเร่งบุกสาดอาวุธเข้าใส่ตั้งแต่เริ่ม ทั้งแข้งซ้ายและสับศอก ขณะที่โจใช้วิธีรอจังหวะ 2 คอยสวนคืน จบยกนี้ทั้งคู่สู้กันสุดมัน ยกสุดท้ายทั้งคู่ยังไม่มีหมด ออกมาแลกกันชนิดไม่มีใครยอมใคร ตะวันฉายอาศัยแข้งซ้ายอาวุธเก่งของตัวเอง ส่วนโจก็รอจังหวะปล่อยหมัดชุดก่อนครบ 5 ยกกรรมการชูมือให้ตะวันฉายเอาชนะคะแนน ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้เป็นสมัยที่ 3อย่างไรก็ตามหลังเกมการชกก็มีดราม่าเดือดบนโลกออนไลน์ เนื่องจากมีแฟนมวยต่างวิพากษ์วิจารณ์การตัดสินคู่นี้อย่างดุเดือด โดยมองว่าโจที่ชกคุมจังหวะได้ดีกว่า น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ ซึ่งมีรายงานว่าโจได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามจากแฟนมวย ในระหว่างที่กำลังกลับเข้าห้องแต่งตัวด้วย ขณะที่บนเวทีตะวันฉายเผยหลังการชกว่าไม่รู้จะพูดยังไง ไม่มีอะไรจะพูด พี่โจเขาสุดยอด ขอโทษแฟนมวยที่ทำให้ผิดหวังและขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจ ในใจผมลูกผู้ชายพอไม่อยากจะพูดอะไร ซึ่งระหว่างที่ตะวันฉายให้สัมภาษณ์ก็มีเสียงโห่จากแฟนมวยในสนาม ด้านชาตรีสิทธิ์ยอดธงบอสใหญ่ ONE Championship เปิดเผยในการแถลงข่าวหลังการชกว่า ไฟระหว่างตะวันฉายกับโจ ณัฐวุฒินั้นเป็นไฟที่สูสีมาก ส่วนตัวคิดว่าโจน่าจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ แต่ในส่วนของตะวันฉายก็มีการออกอาวุธที่รุนแรงและหนักหน่วงกว่า อย่างไรก็ตามตนอยากจัดคู่นี้รีแมตช์กันอีกครั้งในเร็วๆนี้ที่สหรัฐอเมริกา
ผมสอบถามคุณชาตรีอีกครั้งหนึ่งครับในคู่ของตะวันฉายกับโจเมื่อสักครู่นี้ถามว่าคุณชาตรีมีแผนที่จะรีแมตช์คู่นี้เมื่อไหร่ครับ
ปีนี้100%ปีนี้100%อยากทำที่อเมริกาแต่ไม่รู้นะไม่ยังไม่รู้แต่เร็ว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 หน่อย โอเค ผมเข้าใจถ้าเกิด ทุกคนนึกว่า ตะวันชัยเขาชนะ ผมดูออกด้วยเพราะไฟมันแน่นมาก แน่นมาก สูสีมาก แต่สำหรับผม คนเดียว ผมไม่ได้เป็นคน ผมไม่ได้เป็นกรรมการ ผมนึกว่าโจ ณัฐวุฒิชนะ แต่ผมไม่ได้เป็นกรรมการ
บอสยังมองว่าชนะแค่
นิดเดียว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 ไม่ใช่เยอะ สำหรับผม แต่ผมไม่ได้เป็นกรรมการแค่ ผมคิดอย่างนั้น ดูออก แต่ผมดูออกโจชนะ แต่ผมเข้าใจ ถ้าเกิดมีคนนึกว่าตะวันชัยชนะ เพราะว่ามันแน่นมากมันสูสีมาก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ